สวัสดีครับ พบกับร้านหุ้มเบาะนะครับ วันนี้ผมจะหุ้มเบาะของกระบะเชฟนะครับ หุ้มเบาะคู่หน้า อันดับแรกเราก็ถอดตัวปรับเบาะออกก่อนนะครับ ถอดตัวปรับเบาะแล้วก็ถอดสกรูหน้าเบาะ แล้วก็ถอดสกรูตัวพับเบาะนะครับ แล้วก็ปลดกาบเบาะออกจากตัวล็อกนะครับ ทีนี้ก็สวมได้เลยนะครับ เบาะเราเป็นเบาะที่เราตัดมาตรงรุ่นนะครับ สวมได้เลย ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ สวมง่ายๆอย่างนี้เลยครับ สวมแล้วก็เข้ารูปเลย หนังหนานะครับ อายุการใช้งานนาน ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ เบาะคู่หน้าขายอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาททุกรุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สินค้าเราสั่งก่อนนะครับ สั่งสีเลือกลายแล้วก็วางมัดจำไว้ก่อนนะครับ โรงงานจะใช้เวลาผลิตประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันถึงจะได้ติดตั้ง เสร็จแล้วก็หุ้มตัวนั่งนะครับ ตัวนั่ง จะเป็นซ้ายขวานะครับ จะใส่ร่วมกันไม่ได้ดูให้ดีนะครับ สังเกตที่ปีกเบาะนะครับ ถ้าปีกสั้นมันจะมันจะอยู่ด้านนอก ก็สวมเข้าไปเหมือนกันครับ สวมเข้าไปแล้วก็จับให้เข้ารูป เสร็จแล้วก็ร้อยเชือกนะครับ มันจะเป็นเชือก ไว้ไปมัดไว้ด้านหลัง พอมัดเชือกเสร็จก็ติดตีนตุ๊กแกก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อย เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑล หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ดูคลิปไปแล้วก็สั่งไปหุ้มได้เลยนะครับ แล้วก็จะทยอยทำคลิปไป เรื่อยๆแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมัดเชือก เบาะเราก็จะเข้ารูปแน่นหนาถาวรนะครับ ไม่เลื่อนไม่ไหลไปไหน เสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนการติดตีนตุ๊กแกนะครับ เราก็จะช่วยกันสองคนนะครับ มันจะได้ดึงง่ายๆ ดึงแน่นๆ ก็จะติดทั้งตัวนั่งแล้วก็ตัวพิงนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ถอดออกมายังไงก็ประกอบเข้าไปเหมือนอย่างนั้น ร้านเราอยู่ที่ ซอยวัดศรีวลีน้อย ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้เป็นการเจาะหัวเบาะนะครับ เราก็เจาะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลมก็ได้ครับ แล้วก็กดหนังเข้าไปนะครับ ให้ตัว ตัวหัวเบาะมันโผล่ขึ้นมา นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นภาพเต็มชุดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ